สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง
วันนี้นะคะเราอยู่กับช่องอิงฟ้าผิงอันวาไรตี้นะคะวันนี้นะคะอันก็จะ มาพบกับพี่ฟ้าสุดสวยนะคะ
แล้วก็เอิมช่องอิงฟ้าพัสดุนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องมาเอาสมุดกับเราไปเอาหนังสือนะคะไปเอากันค่ะ ไปกันยังไงอะไปยังไงอะ ไปไงอะป๊า รอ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 
ถ่ายให้มันเปลืองเมมทำไมมานี่
อ๋อมาไม่ไม่จะบ้าเหรอ เราไปดูต้นไม้กันเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ จะบ้าเหรออีกแล้วเบื่อมากเลยทำไมต้องไปดูต้นไม้เลย ทุกคน อันนี้เราก็มาถ่ายต้นไม้นี่นะคะมุมที่เราบอกว่าชอบมาซ่อนแอบกัน เฮ้ยทุกคนเรายังไม่ได้ไปตรงนี้ นี่ต้นดอกไม้ปลอมเลยต้นดอกไม้ปลอม โอ้โหเราไม่มีอะไรจะถ่ายจริงๆคนเราต้องไปถ่ายต้นไม้อะ เฮ้ยไปดีกว่า ทุกคนเราว่าเราไปดีกว่า มันไม่มีมันไม่มีอะไรต้องถ่ายอ่ะ เราอยาก โอเค ใกล้ถึงคิวเราแล้วค่ะเราก็ถ่ายได้อีกแป๊บนึงเนาะ มา อันนี้เราน่าจะได้คลิปประมาณสองสามนาทีนะคะ เอิมเราก็มาถ่ายกันสองสามนาที แล้วค่ะคนเสื้อสีฟ้ากำลังกรอกใบอยู่โอเคเราต้องรีบไปแล้ว เราต้องรีบๆหนีจากคนที่กรอกใบอยู่ ว่าเรายังไม่ได้พาทัวร์ตรงนี้เลยดิคะ ทุกคนต้นไม้ใหญ่อีกแล้วอะ ทุกคนเชื่อเคยเชื่อไหมเคยเคยมีคนเอากาวมาราดเอาแป้งมาปะปะเอิมไอฮาร์ป ไอ้นี่บอกเลขหวยอะค่ะแล้วต้นมะกรูดของเราเดี๋ยวซูมให้นะคะนี่นะคะต้นมะกรูดเนาะ โอเค แล้วก็พระของเราเผื่อไหว้กัน นี่นะคะเขาก็ชอบมาโปรยทรายอะไรก็ไม่ ต้องโดนครูด่าทุกทีแล้วเขาเคยเอาไอบีสกอตเทปมาพัน
นี่ค่ะ นี่นี่นี่ดูอ่าน
ด้วย
อ่านชื่อเหรอสิ
อันนี้ว่าหนึ่งทับสามโอเค แต่ว่าอันนี้ปหนึ่งแล้วนะคะ งั้นปหนึ่งแล้วปหนึ่งนะคะไม่ใช่อนุบาลนะคะ สิคะ
ใจครับ
นี่เราลืมให้ดูต้นไม้ตรงนั้นไปสวยมากเลยค่ะหนูเองหนูก็หนูเองก็ชอบ
ขี่มาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวให้เราให้ดูตรงนี้ด้วย
โอ้เจ็บ
ตรงนี้เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะ
นี่ นี่
ซูมให้ดูก็ประมาณซูมได้แค่นี้นะคะ
นี่
ทุกคน
นี่ นี่
เราได้อีกแค่แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้าเนาะ แล้วก็ในนี้นะคะโอเค
ขอจะร้องไห้อะพี่ เป็นไม้ที่สวยที่สุดแล้วก็นุ่มที่สุดแบนที่สุดอะ
ทุกคนมาดูคลิปกันด้วยนะคะขอโทษ แต่ว่าเอ่มใครที่เอ่มไอ้นี่ก็เอ่มเดี๋ยวจะให้ดูเป็นอันนี้แทนนะคะเป็นใบไม้นุ่มๆนุ่มมากเลยค่ะไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้ มือไม่ถึง ทุกคนคะเดี๋ยวเรารีบจะรีบไปปิดคลิปก่อนนะคะ อ่ะใครก็ได้มาปิดคลิปค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูต้นกล้วยต้นกล้วยแล้วตรงนั้นเคยเป็นบ่อลูกออสมาก่อนนะคะ
นี่นะคะ นี่เดี๋ยวฉันถอดรองเท้าให้ดู
เปิดกระโปรงบ้าอะไรเด็กบ้าอ่ะ
เองเกง เองเกง
อ่ะผิงงานเร็ว
อันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วก็ และคลิปใต้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์ไม่ได้เด็กบ้า
บายลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
โอเค เอ่อช่องอิงฟ้าพาสนุกเอ่ออิงฟ้าพาสนุกด้วยนะคะเขาจะมาออกช่องเรา
กดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดติดตามช่องอิงฟ้าผิงอันวาไรตี้ด้วยนะ
โอเคค่ะนั้นก็วันนี้เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้จริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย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 ยูฮูอ๋อยังไม่ปิดค่ะ หนึ่งสองสามปิด